เนาะเนาะ นะมอง
ดูสิซี่โครงทั้งนั้นเลยอ่ะหมาเอ้ย เออเออ
ใช่เห็นอยู่จ้ะแม่ชบาแก้วมางานปู่เห็นอยู่ ได้ทักกันอยู่ อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมลูก มา
นะ อดนะไม่ได้กินอาหารนะ
มาลูกมาอ่ะกินไหม มา
เอาอีกไหม อืมเอา มอง
แม่เราเห็นนึกเห็นนกตัวนั้นสงสารมากเลยเนาะสงสารมาก
เนาะเนาะ
เขาขังไว้อ่ะ
เอา เอาทู่ครับก่อน ทู่ครับเป็นไหมอ่ะ
<laughs>
หมาที่บ้าน
อืม
บอกทู่ครับมันหวัดดีเลย
อืม คนละคนพี่ยูโรใครอ่ะ ทำไมบอกคน <laughs> ไม่เป็นไรหรอก คนละคนเหรอ
ให้คนละคน
เอชบาแก้วช้างน้อย โอเคไม่เป็นไรจ้ะ กินคนละอย่าง
อืม
คนละครึ่ง อ่ะกินคนละครึ่งอ่ะ
สงสารมันนะไอหมาเนี่ย
อืม
นี่ถ้ามันได้กินนะมันก็ไม่ผอมอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ได้กิน ไปลงครัวเขาก็ไล่หนี
เออ
จะได้ทำไมมีให้กินก็ให้มันกินก็แบ่งกันมันเถอะ
นะ แต่ตอนนี้เคยมีลูก
อืม เอ้า
โอ้ไม่น่ามันเลียเลียมันร้อนเนี่ยเอา
กินลูก
เนี่ยมันผวานะมันกลัวเห็นไหม
สวัสดีจ้าเจมเวฟ
ก็คนเตะมันบ่อยมั้ง
พี่มาเลียมขาสวัสดีค่ะ
ไม่ใครเนี่ยเพิ่งเดินไปเนี่ย
ป้าดา น้ำจิ้มก็อร่อยนะแม่ใส่มะขามเปียก ศาลาสามหลังเป็นไงแม่เหมาะไหมวางไว้ตรงนี้
ไม่ค่อยมีคนนั่งนะ
ใช่เพราะว่า
มันหลบมุม
ทำเลไม่ดี
ฮวงจุ้ยไม่ดี มัน
จังหวะมันไม่ดี
คนนั่ง
มันถือมันเป็นด้วยนะ สาธุค่ะแม่ซูซาน่า อ้าวเห็นไหม คืบคลานเข้ามาแล้วเห็นไหมเนี่ย
อะไรคือกัน
ตอนแรกกลัว
อืม นั่นน่ะชอบวิ่งหนีอ่ะ เอาสิลูก เอาเลยเอาเลย
ช่างคนนี้เขาอยู่บ้านม่วง
อ๋อ
เขาน่ารัก
เด็กจ้องเหรอ
อือฮึ
อ่ะลงเสือปินปินแล้ว
หนูชื่ออะไรคะ หนูเป็นหมาที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันตอบได้มันว่าไงเนี่ย
กูก็อยู่แถวนี้
<laughs>
มึงไม่เห็นยังไงมันบอก
สงสารน่ะผอมดูสิเนี่ย
เห็นทุกวัน เดี๋ยวนี้จะมาทุกวันทีนี้เราให้มันอ่ะ
เออ
ทุกวันก็เลี้ยงไปเลย รับเลี้ยงไปเลย
หนุนหนุนมาอีกตัว
อยู่ไม่นานหรอก
ย่อง นู่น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 
เอามาอีกละ
ย่องมาอีกตัว
โอ้มาอีกละ
ย่องแล้วนั่นค่อยๆย่องมา
เอา เอามา
นี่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 
เอามาอีกแล้วโอ้โห โอ้
มันเห็นเพื่อนได้กิน
มีพอปะเนี่ย เอาลูกอ่ะ แบ่งกันไปอ่ะ ไงเนาะ เอาลูกอ่ะ อ่ะไหนตัวนึงไปไหนอ่ะมานี่มาอุ้ยมาอีกแล้วแม่นู่นตัวขาว มันรู้ได้ไงแม่
มันได้กลิ่น
มานี่มา มานี่
มันกลัว
กลัว
พวกนี้โดนตีโดนเตะซะจน
ใช่อือฮึ
ผวาไปหมดแล้ว
กลัวไง ไปไหนอ่ะเอาลูกอ่ะตัวนี้ ไปในครัวก็โดนตี
ใช่โดนไล่
<laughs> เดี๋ยวลงแล้วจะโทรหา ครึ่งชั่วโมงก็พอ อีก3 นาที
โทรหาใคร
ก็ช่างไงแม่
แค่ป้าอ้วนอะไรนะ ช่องก็ป้าอ้วนอะไรนะช่องป้าอ้วนชื่ออะไรนะป้าอ้วน ป้าอ้วนนิวยอร์กเป็นภาษาไทยค่ะ พี่แม่ซูซาน่าเหลืออีก4 คนค่ะ พี่ยูโรถูกหวยไหมคะ95ไม่ถูกนะคะ
ไม่ได้ซื้อ วันนี้ไม่ได้ซื้อหวย ขอบคุณค่ะ กินลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นมา
เราไม่ได้รำเหรอ
รำทำไมหนูไหว้ รำทำไมล่ะ
ไหนลูกชิ้นอยู่ไหน
เดี๋ยวไปเอาให้ บรรยากาศดีเนาะ
นี่ป้าเดินรอบสองรอบ
ตอนนั้นร้อนใช่
บริหารหลังอะ พี่ยูโร
ค่ะ
บริหารหลัง
เลิศ โอ้นี่ต้นมะขามเทศ ซื้อมาปลูกแล้วมันขึ้นเองว่ะ อ้าวกุญแจไม่มีอีกอะ อ้าวกุญแจอยู่ไหนเนี่ย มาเมืองไทยกินอย่างเดียวอ้วนแล้วอ้วนอีก
ต้อง
สามลูกท้องอืดเลยเนี่ย
เออ
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ
เนาะ
สวัสดีเจ้า พวกเธอทิ้งฉันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฉันเหงาอีกแล้วเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดเป็นรำชุดต่อไปเหรอ
สาธุสาธุสวัสดีนะคะ ทำไมมันไม่ขึ้นมารัวๆมันขึ้นทีละเพทีละชื่ออะ
จะไปไหน
ก็คนเขาไม่อยากเม้นก็นั่นเอง
คุณอำไพ
ที่ไหนก็อย่างนี้แหละ
คุณอำไพมหานิต สวัสดีค่ะ
คุณอำไพสวัสดีจ้า นั่งไม่ได้แล้วนั่งแล้วลุกขึ้นยาก
ใช่ไม่เป็นไรยืนเอา โอ้ยมาจากช่องป้าไทยบ้านค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่สุสานาสวัสดีค่ะ ยายช่อง แค่ป้าอ้วนอะไรนะ ช่อง